สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะครับกับ TRAP Channel ครับกับคลิปถ้าอยากจัดนะครับวันนี้คลิปถ้าอยากจัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอ่าอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่คลิปแรกว่าเราอาจจะไม่ได้ทำทุก clan ใช่ไหมวันนี้อาจจะเป็นอ่าคลิปสุดท้ายของไอการชุด ดี วี เอส จุดหนึ่ง แล้วก็ได้นะครับนะนี่ก็วงเล็บไว้เลยว่าน่าจะเป็นอันสุดท้ายจริงๆและแหละนะตอนแรกคิดว่าอันที่แล้วแล้วก็โอเคเรามานั่งอ่านมันมีความน่าสนใจอยู่วันนี้เรามานำเสนอ clan ครับเห็นหน้าปกรู้แล้วเป็นหุ่นยนต์ขนาดนี้กับ Dimension Police ครับสาย Daikaiser นะครับผมโอเคมาดูเทคของตัว Daikaiser กันก่อนนะครับสำหรับเรื่องภาพเนี่ยก็ขอขอบคุณเพจไทยบรรกาศขับนะครับผมที่ เราเอาภาพเขามาใช้นะครับ ตัวของ Daikaiser เนี่ยจะเป็น unit เกรดสามเป็นอ่าเป็น force นะเหมือนเดิมมี text con ในช่อง vanguard ถ้าพลังของมันเป็น สามหมื่นห้าพัน หรือมากกว่ามันจะบวกหนึ่งคีย์เลยในช่อง vanguard อืมเข้าใจง่ายๆแค่นั้นครับแล้วก็ จะมีอีกสอง text เอาทีละ text ก่อน text กลางเป็น text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard แถวหน้าเท่านั้นด้วยนะ เมื่อจบการต่อสู้ที่คุณได้เช็คเจอเกรดสามหน้าคู่แข่ง call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์ก็คือพวกตระกูล พี จี พวก ตระกูล สามหมื่น น่ะไอที่เป็นขอบท้องอ่ะง่ายๆลงช่อง guardian ในการต่อสู้นี้ครับรวมกันหนึ่งใบสามารถ counter blast หนึ่งเลือก vanguard ของคู่แข่งครับสร้างความเสียหายหนึ่ง damage ให้ unit นั้นจนจบ turn ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard ให้นำมันเข้า soul ด้วยเอาง่ายๆครับ ถ้า เขาปา พี จี มาแล้วเราเช็คได้เกรดสามอ่ะ เราก็สามารถเขาหนึ่งแล้วก็ยิง dam ใส่เขาได้แต่ทีเนี้ยมันมันก็ไม่ได้บอกนะเพราะบอกมันบอกแค่บอกเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ของคุณได้เช็คพบเกรดสามแปลว่า ถ้าเราถ้ามันมีอยู่ในแถวหน้าสามตัวเนี่ย เราอาจจะยิงได้สาม dam พร้อมกัน นะครับก็คือมี van มีมีมี rear มี rear สองตัวเงี้ยก็เอา rear ตีไปก่อนเอา van วิ่งไป เอา van วิ่งไปเสร็จปุ๊บเราเช็คได้เกรดสามถ้าเขาปา พี จี นอนลงมาตอนเกรดสามเสร็จปุ๊บเรา counter blast หนึ่งเลือก van คู่แข่งสร้างความเสียหายหนึ่งใบจาก van จาก rear จาก rear แล้วก็พวก rear เข้าสู่ soul มันก็ทำได้นะจริงๆแล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto เมื่ออยู่ที่ถูก ride ทับสามารถ call ลงบนช่อง rear guard แถวหน้าของคุณได้คุณได้รับ Imaginary Gift Force และนำไอ้ marker อันนั้นไปวางไว้บนช่อง van คุณก็คือเอาง่ายๆครับถ้าปกติเนี่ยเรา ride เรา ride ตัวมันอ่าเรา ride ตัวมันลงมาปกตินะมันก็จะได้ force หนึ่งอันใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันถูก ride ทับอ่ะมันก็จะเอาตัวเองไปอยู่ช่อง rear แต่ว่ามันจะสร้าง gift มาให้ van อยู่แล้วแล้วก็ไดเมนนะนะมันใช้ force หนึ่งอัด gift ใส่ van อยู่แล้วนะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันมีคีแล้วพอมันมีคีอย่างเงี้ยเขาจะปา พี จี ซี ซี ตัวสัวไม่ได้เพราะว่าถ้าปา พี จี ซีซัวถ้ามันมีแถวหน้าสามตัวมึงอาจจะโดนยิงสาม dam ตายได้แบบไหลตายแล้วเพราะมันไม่ได้บอกว่า ฝั่งตรงข้ามต้องมีกี่ dam มันบอกว่าเลือก vanguard คู่แข่งหนึ่งใบ สร้างความเสียหายหนึ่ง damage ใส่ unit นั้น เออ แค่นั้นนะนะ ถ้าเข้าใจผิดยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ ทีนี้มันจะมีพวกของที่อยู่ในชุดมาประกบประมาณกันไคซาสไคซาสบอกว่าเมื่อถูก ride ทับโดยเกรดสามเนี่ยทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากมือคุณ ก็สามารถให้ได้ Imaginary Gift Force เนี่ยนำไปวางไว้บนช่อง van ก็คือเอาง่ายๆ ทิ้งหนึ่งเพื่อได้ force มันไม่แย่นะ เอาจริงๆ แล้วก็มี text con ในช่อง rear guard ในคืนคุณถ้า vanguard ของคุณมี force marker อยู่ unit นี้บวกหมื่นถ้ามีสามใบหรือมากกว่าได้รับเพิ่มอีกหมื่นก็คือตีสามหมื่นได้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายและจริงๆอ่ะถ้ามองกันในแง่ตรงๆเลยนะ ถ้า ride ทับ ถ้าเอา van ride ก่อนปุ๊บมันก็ไม่ได้หนึ่ง force เลยใช่ป่ะ ถ้า ride ทับไอ้นี่อีกมันได้สอง force นะครับ แล้วก็มีอะไร ride ทับอีกสักรอบหนึ่งมันก็ติดแล้วแหละ มันก็บวกสามหมื่นได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เทคตัวต่อมาที่ออกมาในชุดมันเป็น text auto เมื่อนี้ลงช่อง vanguard แสดง normal unit จากมือเราหนึ่งใบนำไปไว้ใต้กองการ์ดก็คือกันนะกันวน trigger นะจั่วหนึ่งถ้าคุณนำการ์ดเกรดสามไปไว้ใต้กองการ์ดด้วยคอนี้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบก็คือจั่วสองไอใบเนี้ยอ่ามันเป็น text บนช่อง van เอาไว้แบบว่าถ้าเราขึ้นมือแรกอะ first hand แล้วเกรดสามเราเยอะไปอะเราสามารถเอาเกรดสามใบที่ยังไม่จำเป็นอะเข้าไปได้ เพราะว่ามันจะทำให้มันเคลียร์ออกมาทีหลังได้นะครับ คือมันไม่ได้เชิงเคลียร์ออกมาทีหลังหรอกประมาณว่าให้เราให้มันอยู่ในกองดีกว่าอยู่ข้างนอกอะนะ แล้วก็มี text หนึ่งเป็น text active ในช่อง rear guard อ่า once per turn soul blast หนึ่งเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบจนจบ turn นั้น unit นั้นบวกห้าพันตามจำนวน force marker อันนี้ก็บนช่อง vanguard ของคุณก็เป็นตัวปั๊มพลังให้ van ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าสองต่อนะ ตัวนี้ลง van ก็มีประโยชน์ลง และปลายเกมก็มาลง rear ได้นะครับ ทีนี้เราเห็นเทคไปแล้วใช่ไหมถ้าเช็คเจอการ์ดเกรดสามไอ deck เนี้ย heal trigger ใบเนี้ยแม่งจำเป็นสัตว์ เพราะว่าอะไร เพราะมันเกรดสามเว้ย เออ แต่ว่าอาจจะใช้ร่วมกับเทคตัวนี้ไม่ได้นะ เพราะตัวนี้บอกว่าให้นำ normal unit จากบนมือคุณหนึ่งใบไปไว้ใต้กองการ์ดคุณอันนี้อ่ามันเป็นเกรดสามจริงแต่มันถือว่าเป็น trigger unit นะครับ มันไม่สามารถวางไว้ได้ อันนี้เรื่องเทคเราข้ามไปเนาะ แต่เรื่องความจำเป็นอะใบเนี้ยแม่งควรจะใส่มากๆเลยมันเอาง่ายๆครับ มันทำให้ Dimension Police มีเกรดสามเพิ่มอีกสี่ใบ โดยที่ไม่ต้องไปกินที่อย่างอื่นด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูของที่น่าจะเตรียมไว้ดีกว่า ถ้าสมมติเราซื้อชุดนี้มาแล้วน้องๆจะเตรียมอะไรไว้บ้างหลักๆ เนี่ย ที่เห็นเลยนะ ตัวหนึ่งเลยที่มีความสำคัญกับชุดนี้ จากเจ้าตัวนี้จาก อี บี แปด วี บี แปด ถามว่าทำไมถึงเป็นเจ้าตัวนี้ มันบอกมันมีเทคบอกว่า continue ในช่อง vanguard ใน turn ของเราเนี่ย unit บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดใน damage zone เราช่างมัน ก็คือเอาง่ายๆ มันตีได้ด้วย แล้วก็มีเทคหนึ่งเป็น auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี ถ้า vanguard ของเรามีพลัง สามหมื่นห้าพัน หรือมากกว่า ซึ่งมันควรจะถึง สามหมื่นห้าพัน อยู่แล้ว เพราะว่าเราจะกดสองทีใช่ป่ะ สามารถ counter blast หนึ่งอ่ะ เอามันเข้าสู่ soul ได้ พอมันเข้า soul vanguard เราจะบวกหมื่นและบวก drive เว้ย มันทำให้ van เราอะ drive ลึกขึ้น ต่อบอกว่าเราอาจจะพี่ไว้รอยิงสาม dam ดีกว่าไหม ใช่ครับ มันอาจจะรอยิงสาม dam ดีกว่า แต่ถ้าเราเพิ่มได้อีกหนึ่ง drive เนี่ย เราก็มีโอกาสได้ drive ลึกขึ้น โอกาสแรกเลยคิดง่ายๆ ไม่ต้องรอเรื่องของเขาปา พี จี แล้วยิง dam นะ โอกาสแรกเลยคืออะไรรู้ไหม คือเรื่องการเช็คเจอ trigger เราอาจจะโดเขาด้วยความมันตีสองคีอ่ะแล้วเขาไม่การ์ดอ่ะเขาจะมีโอกาสที่สมมติเขาสาม dam อ่ะเขาจะมีโอกาสที่เขาจะไม่การ์ดสูงมากๆเพราะว่าถ้าเขาปาเสลอปาอะไรแปลกๆออกมาอย่าง deck อย่างเงี้ยมันมีโอกาสตายแต่ถ้าสมมติว่าเขาจำเป็นต้องปา พี จี กับการที่เขาจะโดนยิง dam อ่ะ เขาเลือกที่อาจจะไม่เลือกโยนยิง dam ก็ได้เออแต่เราตัวเนี้ยมันให้ตัวเนี้ยมันทำให้โอกาสในการได้เช็คเพิ่มและมันแบบว่าอ่ะเขาอาจจะตายไปด้วยท่านี้ก็ได้คือมันเป็นหนึ่งในท่าที่มันสามารถพลิกแพลงได้ไม่ว่าจะเล่นกับการที่เขาปา พี จี ยิง dam หรือว่าจะเช็คลึกไว้เช็คลึกก็ทำได้เช่นกันนะครับเป็นตัวที่ดีเป็นตัวที่ดีแบบนี้ทีเนี้ยมันก็หนีไม่พ้นจริงๆกับเรื่องของที่ว่าเราก็ต้องใส่เกส Daikaiser ถามว่า จริงเหรอที่จะใส่เกส Daikaiser เอาจริงๆอ่ะแอตโตลองวิเคราะห์มาแล้ว มัน มันคือตัวหนึ่งที่ ต่อให้เล่นแปลกๆก็ยังเก่ง ถามว่าทำไมต้องบอกว่าต่อให้เล่นแปลกๆก็ยังเก่งเพราะว่า มันจะ ride บ่อยไม่ได้ถูกปะเราจะกระโดดลง rear บ่อยๆไม่ได้แต่ทีเนี้ยตัวของเกส Daikaiser เองถ้าเกิดมันจำเป็นเราอยากให้ van ลุกจริงๆอ่ะ มันก็สามารถปั๊มตัวเองอ่ะลงมาได้พอเวลามัน ride ลงมาเสร็จปุ๊บอ่ะเราสร้าง force เสร็จใช่ปะเราก็สร้าง force ใบหนึ่งเสร็จแล้วก็ไอตัว Daikaiser อ่ะมันสามารถปั๊มลง rear ได้มันสามารถดีดตัวเองลง rear ได้พอมันดีดตัวเองลง rear เสร็จปุ๊บอ่ะ มันก็จะเอาเทคตัวนี้ไปบวกหมื่นให้แถวหน้าทั้งหมดก็ได้นะเว้ยเออแล้วก็คือเอาง่ายๆมันตีได้อีกรอบนั่นแหละความความเจ๋งของมันคือมันตีได้อีกรอบแล้วก็ถ้าเขาเช็ค พี จี มาไอ Daikaiser ที่อยู่ในช่อง rear อ่าถ้าเขาปา พี จี มาไอ Daikaiser ที่อยู่ในช่อง rear ถ้าเราเช็คเจอเกรดสามก็มีโอกาสได้ใช้เทคอีกรอบเช่นกันเออแล้วจริงๆมันมันแอบใช้ไม่ยากด้วยตัวนี้แต่แค่ว่า มันถ้าจะใช้ตัวนี้จริงๆอันนี้มันเหมือนท่าไม้ตายจริงๆอะว่าเหมือนแบบร่าง ultimate เราลงมาใส่ร่างปุ้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราอาจจะ มันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนอันเก่าที่ว่าเราจะปั๊มเพื่อ สี่หมื่นห้าพัน เพื่อเราจะลุก อ่าเกตไดยูชะได้ตลอดแต่อันเนี้ยมันจะไป go on ตรงที่ว่าเราจะเป็น Daikaiser อ่าแล้วอาจจะอาจจะ ride ทับเป็น Daikaiser แล้ว Daikaiser ตัวดึงลง rear ไปอาจจะได้ทับเป็น Daikaiser แล้ว Daikaiser ตัวดึงลง rear ไปคือมันจะเหมือน ride ทับตัวเองไปเรื่อยๆอาจจะยอม ride ทับแล้วมันจะกระโดดลง rear กระโดดลง rear ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแทนนะครับอันนี้ก็ เป็นหนึ่งตัวแล้วกันที่เรียกได้ว่า เป็นตัวเปลี่ยนเกมเออมันเป็นตัว change เกมนะครับอ่ะทีนี้ทุกตัวเกรดสองล่ะตัวเกรดสองเนี่ย ถ้าเรามองกันจริงๆอ่ะ ใน turn แรกต่อให้เราได้ Imaginary Gift มาโดยการ ride ตรงก็ตามนะอันนี้ถ้าพูดถึง ride ตรงกับตัวใหม่ที่เขาให้มาแล้วเราก็ทำตามคอทุกอย่างก็ตามนะตัวมันก็จะมีประมาณ สามหมื่นสามพัน มันจะขาดพลังอยู่ประมาณ สองพัน นะครับให้ถึง สามหมื่นห้าพัน เพื่อตีหนึ่งคีตัวบวกพลังเลยมีความจำเป็นก็อย่าง Cosmo Beast นะครับก็ยังถือว่าจำเป็นแต่ว่า Cosmo Beast มีข้อเสียเรื่องใช้ Counter Blast แล้วก็ตัวของ ไดดากอนก็ใช้ soul blast ได้ทั้ง สอง ตัวมีความจำเป็นพอกันแต่ถ้าถามแอตโตส่วนตัวแอตโตจะเชียร์นะแอตโตจะเชียร์ไดดากอนมากกว่าเพราะไดดากอนมันเป็น text active มันสามารถใช้ turn ไหนก็ได้มัน soul blast หนึ่งบวกห้าพันแต่ตัวของคอสโมบีเองอ่ะมันเป็นเทคเมื่อ อี ที บี ก็คือเมื่อมันลงนั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆสองตัวเนี้ยใครมีตัวไหนก็ได้แต่มันออกชุดเดียวกันนะนะถ้าจะเชียร์จริงๆจะเชียร์เป็นไดดากอนมากกว่าแต่เราเอาให้ดูว่ามันมีทั้งสองตัวที่มีตัวจิ้มพลังอย่างนี้ส่วนตัวเกรดหนึ่งก็มีนะเกรดหนึ่งไอตัวแมงสาบนะครับไดเบฟนะครับไดเบฟเนี่ยก็เป็น text คล้ายๆไดดากอน soul blast หนึ่งเหมือนกันแต่ทีเนี้ย เทคที่อยากให้มองถึงก็คือเทคล่างของไดดากอนอีกอันหนึ่งที่เป็น text auto เมื่อ vanguard เราโจมตีฮิตอะสามารถเอามันเข้า soul จั่วหนึ่งได้อันเนี้ยมันเป็นตัวเติม soul ถ้า soul เราไม่พอจริงอะเราได้มือคืนด้วยแล้วมันก็เป็นตัวกดดันว่าตีฮิตกูจั่วนะ ฝั่งตรงข้ามเซ็งนะเว้ยเจอตีฮิตและจั่วเนี่ยจริงๆนะครับมันก็เลยแบบว่าทั้งมีทั้งมี soul ใช้ทั้งมีอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งกับตัวของ Commander Laurel นะครับ Commander Laurel เนี่ย เอาจริงๆส่วนตัวแอบไม่ค่อย recommend ตัวนี้เท่าไหร่เลยถามว่าทำไมถึงไม่ค่อย recommend ตัวนี้เพราะว่ามันใช้ counter blast หนึ่ง rest rear guard ต้องสี่ใบเว้ย rest rear guard เรามีห้าใบใช่ป่ะมันถึงจะรวม rest ด้วยมันก็ต้อง rest rear guard ต้องสี่ใบแล้วมันก็ double พลังเฉยๆแต่ทีเนี้ยไอสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้การตีกดมากกว่าแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับก็คือเราจะเสียแนวตีไปแนวหนึ่งจะอาจจะเหลือแนวตีแค่แนวเดียวสมมุติว่า van เราเป็น Daikaiser และซ้ายขวาเราเป็น Daikaiser บทใน turn นี้ไม่มีการ ride อ่ะเราลงเราลงเต็มสนามและเรามี Commander Laurel อยู่สามารถคว่ำหนึ่งแล้วก็ rest ไปรวม Daikaiser ที่อยู่ในช่อง rear guard แถวหน้าไปตัวหนึ่งแต่ว่าเราจะมี Daikaiser เอ ที่ตีได้แล้วก็มี vanguard เราที่ตีได้ Daikaiser บี ตีไม่ได้เวลาเราตีไปมันได้สองคีเอ่อมันจะได้สามคีเพราะมันเกิน สามหมื่นห้าพัน แน่ๆแหละมันได้สามคีแน่ๆนะครับพอมันได้สามคีเสร็จปุ๊บฝั่งข้ามถ้าเขาปา พี จี มาเราก็สามารถลุมยิง dam ก็ได้สาม dam พร้อมกันเออประมาณนี้แต่ก็สามารถถ้าเรามี ไดยูชะอาเกสไดยูชะเราก็สามารถใช้มันเกิน สี่หมื่นห้าพัน แล้วแหละเพราะมันเบิ้ลพลังไปขนาดนี้เราสามารถเอาไดยูชะกระโดดลงมาได้พอเอาไดยูชะกระโดดลงมาเนี่ยจริงๆ Daikaiser แถวหน้าจะหายหมดเพราะว่ามันจะถูกมันใช้ถ้ามันใช้ text ยิง dam มันถูกเข้า soul ถูกปะถ้าไดยูชะเข้ามาไอตัวที่เคยเป็น van มันก็กระโดดออกไป rear แล้วไปตีใหม่ได้อีกรอบอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะเสียแนวตีดีๆไปรอบหนึ่งเพราะปกติอะถ้าเราไม่ได้ใช้ท่าเนี่ยมันจะซ้ายขวา เอ บี ตีที่เป็นช่อง rear แถวหน้าตี van ตีแล้วกระโดดแล้วก็กระโดดไดยูชะเนี่ยเราสามารถเอาตัวเกรดสามอย่าง Daikaiser กระโดดลงไปใน rear อีกทีหนึ่งได้เพื่อไปตีมันจะได้สี่ wave ไอ้มันจะได้ห้า wave นะครับมันจะเหลือแค่สี่ wave มันจะเสีย wave ไป wave หนึ่งคือเอาจริงๆตัวนี้ใส่ได้แต่ไม่ต้องเป็นนี่อัตราส่วนของมันไม่ต้องเยอะอาจจะใส่ไว้สักหนึ่งถึงสองใบก็ได้ไม่ต้องกลัวไปโดนยิงหรืออะไรนะครับกลัว ใช้ลำบากดีกว่าพูดตรงๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในยุคที่การมีบอร์ดเยอะๆเนี่ยแล้วมี deck ยิงอ่ะมันอันตรายนะครับ อ่ะต่อมาเกรดสองอันนี้ออกอย่างนี้ไปจะเป็นเรื่องของสาย support แล้ว มันมีหลาย ๆ ตัวต้องยอมรับว่ามันมีความเก่งจริง ๆ อย่างตัว Platinum Age นะครับ Platinum Age เนี่ยมันบอกเลยว่าใน turn เราบวก ห้าพัน ก็คือยืน หมื่นห้าพัน ได้เลยแหละนะครับ ก็ถ้าไปยืนยืนช่องเลี้ยงโง่ๆกับ หมื่นห้าพัน ดีๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ทีเนี้ยอย่าลืมว่าอย่างตัวของเกสไดอิสะเองมันก็เป็นตัวปั๊มพลังไง ออกมามันยังทำให้ สองหมื่นห้าพัน ได้โยนทิกเกอร์ trigger อะไรให้มันได้นะครับ แล้วมันมีเทคคอภัยอะไรเทคในช่อง van ต้อง text ช่อง rear ดิ มันบอกว่า auto once per turn เมื่อโจมตีถ้า van เกรดสามหรือกว่าที่มีพลังสามหมื่นหรือมากกว่า soul blast หนึ่งมันบวกหมื่นบวกคีเออมันตีสองหมื่นไม่ตีสามหมื่นไม่ได้ตีหมื่นห้ามันตีสองหมื่นได้พอมันตีสองหมื่นปุ๊บเนี่ย มันตีสองคีอ่ะ van ก็ตีสองคีสามคี rear ก็ตีสองคี Platinum Age อ่ะเลยเป็นตัวที่กดเกมได้ค่อนข้างดี เขาจะแบบว่าถ้าสมมติเราไม่ได้มีท่ายิง dam อ่ะเรามีท่าพวกนี้เอาไว้อ่ะ มันปั่นประสาทด้วยเอาจริงๆมันปั่นประสาทตีสองคีครับ ถ้าปา พี จี ยิง dam นะครับ มันมันพูดอยู่แค่เนี้ยชีวิตมันพูดอยู่แค่นี้จริงๆเว้ยคือ มันปั่นประสาทมัน skill พวกนี้มันกวนส้นตีนเว้ยอย่างที่มันบอก Platinum Age Active Hyper Attack Mode เนี่ยเออแม่ง hyper จริงๆเว้ยคือแม่งกวนส้นตีนจริงๆนะครับไอ้ Flavor Text ตัวเนี้ยนะก็เป็นตัวที่ถ้าเกรดสองกันแนะนำ recommend แล้วกันว่าเป็นตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะบอกว่าเกรดสองใส่อะไรดีพี่ ก็ตัวที่มาในชุดมันนั่นแหละ ไอไอไอไคซาร์แล้วก็คอสโมบีทหรือไดดากอนก็ได้ แล้วก็ Platinum Age ที่เป็นตัวแนะนำนะครับ ตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งอันนี้มันเป็น promo ถ้าไม่รู้จะหาได้กันหรือเปล่า Twin Order นะครับ Twin Order เนี่ยหลักๆเลยคือเราเอามา boost van ครับ ถามว่าทำไมถึงเอามา boost van unit เนี้ย เลือก vanguard ของเราบวกพลัง หนึ่งหมื่น ตามจำนวน force marker แล้วแม่งก็เห็นอยู่ว่าลงมาทับเกรดสองก็ได้ force หนึ่ง van ลงมาได้ force หนึ่งแล้วเรามีมี ride ทับปึกมันกระโดดลง rear แม่งได้อีก force หนึ่งลงตัวที่ลงมาได้อีก force หนึ่งแม่งปั๊ม force ได้เยอะครับ Twin Order เป็นตัวที่ดี และอีกอย่างหนึ่งที่เราไปพูดว่า Commander รอเร็วอ่ะเราแบบไม่คือมันกดสามขีได้มันมีพลังเบิ้ลได้อะไรได้อะที่เราไม่อยากให้ใช้เพราะว่ามันมากบกับตัว Twin Order ด้วย อันนี้ไป balance เอาเองละกันนะครับ แล้วแต่ความชอบ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีในส่วนของ Daikaiser นะครับไดมาริเนอร์แล้วก็ไดแลนเดอร์ซึ่ง สาม ตัวนี้ใช้ไม่ใช้ก็ได้เลย ถ้าจะ recommend ใน สาม ตัวนี้จริงๆ ก็อาจจะแนะนำตัวในส่วนของ Daikaiser กับไดมาริเนอร์เอาทีละตัวแล้วกัน Daikaiser เนี่ยมันบอกว่ามี text ช่อง rear ถ้า van เราตีฮิตสามารถเอามันเข้า soul ได้แล้วก็ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามทิ้งคือเอาง่ายมันกดเกมเขาได้เเวลาเขามีตัวสำคัญอยู่แถวหลังเขาคงไม่อยากเสียมันไปหรอกครับ แล้วมันก็เป็น soul ให้เราได้ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ตัวของไดมาริเนอร์มันมี text บอกว่า auto ในช่อง rear guard เมื่อลงมา soul blast หนึ่งเลือก vanguard ของเราเนี่ยฝั่งตรงข้ามเวลา call การ์ดป้องกันเนี่ยจะต้อง call นะครับทีละสองใบหรือมากกว่าในเวลาเดียวกันเออก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้าเขาปา พี จี มาแล้วโดนเตะเราต้องแต่เขาจะปา พี จี ได้เราต้องขอ พี จี อีกสองใบอ่ะคือกูกดทุกทางอ่ะเอาง่ายๆแต่ว่าถามว่า มันได้ผลมากขนาดไหนกับไดมาริเนอร์อันเนี้ยมันจะได้ผลแค่ตอนที่เขาปา พี จี อันนี้พูดตรงๆ ถามว่าทำไมถึงได้ไม่ต้องเป็น พี จี ก็ได้นะ เป็นไอ้พวก Sentinel ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันจะไปขอแบบกวนส้นตีนอ่ะขอแบบสองใบ คุณต่อให้เป็น พี จี ก็ตามคุณคุณทิ้งมือ พี จี แล้วแล้วคุณต้องให้อย่างอื่นเราอีกใบหนึ่งถูกป่ะเขาจะเสียมือทีละสามใบ หรือว่าเป็น ตัว Sentinel สามหมื่นเขาก็ต้องทิ้งอย่างอื่นให้เราอีก ใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยไอ้ clan จริงๆบอกว่า Dimension มันตีแรงอยู่แล้ว เวลาเขากาดอ่ะมันทะลุสองใบอยู่แล้วแหละไอ้ไดมาริเนอร์ความจำเป็นมันเลยน้อย มันเลยได้ใช้เอาจริงๆกับตอนแค่ปาเขาปาพีเขาปาตระกูล พี จี อ่ะคุ้มสุดนั่นเอง และตัวสุดท้ายครับ กับตัวของไดแลนเดอร์เนี่ยมีมี text continue ช่อง vanguard ถ้า van เรามีพลังสามหมื่นหรือมากกว่า ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ intercept ได้มันปวดนิดเดียวในตัวของไดแลนเดอร์เราก็เลยบอกว่าไทเกอร์กับมาริเนอร์มันโอเคกว่านะครับโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Daikaiser นะครับ เอาจริงๆ มันก็คือย้อนกลับไปในช่วงของสายจีเกนหรือว่าสายหุ่นยนต์ต่างมิตินั่นแหละนะใครที่จัด deck นี้กันหรืออยากรอ deck นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมตัวครับเดือน หก น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับ ประมาณนี้ผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราวันนี้ไปละสวัสดีครับ